กิจกรรมอารยธรรมที่ซ่อนเร้นพาเพื่อนๆเนี่ยไปจิ้ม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 บนเว็บไซต์นะครับผมแลกรับ 60 Primogem บวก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 ที่นี้คือเราสามารถจับของรางวัลสุ่มเพื่อรับ Primogem เพิ่มเติมได้อีกครับทำยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันเช่นเคยครับกับอารยธรรมที่ซ่อนเร้นนะครับผมซึ่งแน่นอนเลย กิจกรรมนี้อยู่บน HoYoLAB นะครับเพื่อนๆจะไม่สามารถเข้าจากตัวเกมได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์เข้ากิจกรรมเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับก่อนที่เราจะไปรับชมกิจกรรมกันใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับ RICHMAN SHOP นะแพ็คคูณ 2 ของเขารีแล้วนะครับเติมคูณ 2 ราคาสุดคุ้มผ่าน RICHMAN SHOP กันนะทุกคน กลับมาที่หน้าของกิจกรรมของเราอีกหนึ่งครั้งนะ ถ้าเพื่อนๆคลิกเข้าตัวของลิงก์มาแล้วนะ เพื่อนๆก็จะเข้ามาสู่ตัวของหน้าเว็บไซต์หน้าตาแบบนี้นะครับ อันดับที่ 1 เลยให้เพื่อนๆเนี่ยทำการล็อกอินข้อมูลของเพื่อนๆให้เรียบร้อยนะครับ เลือกภาษาที่เพื่อนๆชื่นชอบครับ หลังจากนั้นเรามาดูรายละเอียดของกิจกรรมกัน กิจกรรมนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมที่มีช่วงระยะเวลาอยู่ที่วันที่ 29 กันยายน แล้วก็ยาวไปเลยครับ 1 เดือนถึงวันที่ 31 ตุลาคมครับ เลื่อนลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะครับ เราจะเจอกับตัวที่เป็นคำว่ากติกาแบบนี้นะครับผม การเข้าร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยให้เราเนี่ยไปทำการโพสต์ดูแชร์คอมเมนต์อะไรต่างๆ ตามเงื่อนไขของเขานะครับเพื่อรับเหรียญทองแดงมานะครับแล้วเราก็จะเอาเหรียญทองแดงเนี่ยไปแลกของต่อครับผมไอที่ทำอะไรบ้างนั่นน่ะก็คือ list ตรงนี้นั่นเองครับผมอย่างเช่นตัวนี้นะครับโพสต์โดยใช้หัวข้อเดินเที่ยวกลางพงไพรในสัปดาห์นี้ 1 ครั้งกดไปทำแบบนี้ครับจากนั้นเพื่อนๆมาทางนี้เลยนะครับผมมุมขวาบนแบบนี้นะพอเขาลิงก์มาแล้วนะเพื่อนๆกดไปคำว่าเพื่อนๆก๊อปคำว่าเดินเที่ยวกลางพงไพรเอาไว้นะครับเพื่อนๆก๊อปคำว่าเดินเที่ยวกลางพงไพรเอาไว้นะครับแล้วก็กดตรงนี้เลยมุมขวาบนครับทำการกดคำว่าโพสต์นะครับผมเหมือนเล่น Facebook อะทุกคนแล้วก็ใส่คำว่าเดินเที่ยวกลางพงไพรนะแล้วก็เติมแฮชแท็กลงไปแบบนี้นะครับผม แล้วเราอยากพิมพ์อะไรเราก็พิมพ์อย่างเช่นเดินเที่ยวกลางพงไพรผมบอกว่าผมเล่นแล้วสนุกมากแบบนี้นะครับผมแล้วก็แฮชแท็กเดินเที่ยวกลางพงไพรแบบนี้นะเลือกหมวดหมู่เนี่ยเราอาจจะเลือกแบบง่ายๆว่าแบบเป็นเกม Genshin Impact แล้วก็แชร์ประจำวันแบบนี้ครับตอนเลือกหัวข้อเนี่ยก็สามารถใส่แท็กตัวของเดินเที่ยวกลางพงไพรเกม Genshin Impact อะไรแบบนี้ได้เพิ่มเติมครับแล้วก็มากดเผยแพร่ได้เลยครับก็จะเป็นการโพสต์แบบนี้เรียบร้อยครับผมกลับไปที่หน้ากิจกรรมอารยธรรมโบราณที่ซ่อนเร้นนี่เรียบร้อยเลยครับ เห็นไหมว่าเมื่อกี้เนี่ยแค่เราเพียงแค่กดตัวของแฮชแท็กเดินเที่ยวกลางพงไพรแบบนี้นะครับผมเราจะเห็นโพสต์ของคนอื่นเต็มไปหมดเลยแบบนี้นะครับผมก็เราสามารถมาได้ 2 หัวข้อแล้วนะครับผมก็คือการอ่านโพสต์เนาะแล้วก็เราทำการโพสต์เหมือนกันนะครับผมกดรับเหรียญไปปุ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับยังไม่พอครับเขาให้เราไปทำเรื่องราวน่าสนใจในเทแวดอีกไปทำต่อครับต้องใส่หัวข้อเรื่องราวน่าสนใจในเทแวดก๊อปไว้นะครับผมก๊อปไว้แล้วก็กดโพสต์เหมือนเดิมครับผมกดโพสต์เลยเรื่องราวน่าสนใจในเทแวดวันนี้ฟาร์มแล้ว artifact เกลือมาก นี่เรื่องราวที่น่าสนใจในเทแวดของผมในวันนี้นะครับผมก็ทำการใส่ข้อความด้านบนด้านล่างอาจจะเหมือนกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผมเลือดหมวดหมู่เกม Genshin Impact เป็นแชร์ประจำวันเหมือนเดิมใส่หัวข้อก็เป็นเรื่องราวน่าสนใจในเทแวดแบบนี้นะครับผม Genshin Impact แบบนี้กดเผยแพร่ไปเหมือนเดิมครับเผยแพร่เรียบร้อยแล้วกด Hashtag การเดินทางในเทแวดสักหน่อยครับเมื่อกี้นะมันมีเรื่องของการให้เรากดไลค์ด้วยนะครับผมเราก็ทำการกดไลค์ของลิงก์คนอื่นไปสัก2ไลค์แบบนี้ครับผมกดจิ้มไป2ทีกลับไปที่หน้าอารยธรรมโบราณน่าเรียบร้อยไปอีก2ภารกิจครับก็คือเราไปแชร์โพสต์แล้ว1โพสต์กดไลค์แล้ว2อันนะครับยังไม่จบครับอีก2อันที่เหลือเขาบอกว่าดูหน้าแนะนำเนื้อหา 3.1 ครับ คลิกเข้าไปดูนี่ก็จะเป็นหน้าแนะนำของ 3.1 ครับปิดไปได้เลยครับผมเรียบร้อยอีก1อันแชร์หน้ากิจกรรมนี้กดไปทำเราจะแชร์เป็นรูปภาพเป็นอะไรก็ได้นะครับง่ายมากๆเลยอย่างผมเนี่ยผมชอบกดแชร์เป็นรูปภาพแล้วก็ไม่ได้เอาไปแชร์ที่ไหนหรอกนะครับก็แค่กดเอาไว้เท่านั้นเองหรือจะไปแชร์ใน Twitter อะไรก็ได้นะแชร์ให้เพื่อนๆรู้กิจกรรมนี้กันเยอะๆก็ได้นะครับผมเสร็จแล้วเราก็กดปิดไปนะครับซึ่งภารกิจรายวันตรงนี้นะครับผมเขาก็จะรีในทุกๆวันนะครับก็ในตอนเที่ยงคืนเขาก็จะรีเป็นเซตใหม่เซตใหม่ให้เพื่อนๆเนี่ยไล่ทำไล่ทำกันไปเรื่อยๆรับเหรียญรับเหรียญรับเหรียญมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอามาแลกโมล่า Primogem หรือว่าจะเป็นใบอัพตัวละครแบบนี้ก็ได้นะครับผมซึ่ง3รางวัลนี้เพื่อนๆสามารถแลกได้1ทีนะครับผมก็จะมีสต็อกของวันนี้เขียนอยู่นะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีระยะเวลาในวันนี้อีก13ชั่วโมงเขาจะเปิดครับก็อีกไม่นานแหละเราก็มากดแลก60 Primogem แบบนี้ได้กันทุกคนเลยนะครับทั่วหน้าแล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่อยากได้เงินไม่อยากได้ใบอัพตัวละครนะครับเราก็อยากได้เพชรเพิ่มเติมเลื่อนลงมาข้างล่างอีกนิดนึงครับจะมีหัวข้อที่เรียกว่าจับรางวัลเหรียญทองแดงนะครับเพื่อนๆสามารถเอา30เหรียญที่เพื่อนๆแลกมานะอย่างของผมเนี่ยมี84เหรียญครับผมเอามาจับรางวัลดีกว่าครับซึ่งเรามากด preview รางวัลสักหน่อยจับรางวัลนะครับจะมีการสุ่มแจก60 Primogem ทั้งหมด 30,000 รางวัลด้วยกันครับ ผมอยากได้ผมอยากเป็น1ใน 30,000 กดจับรางวัลไปเลยครับปอกแปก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 เป็นยังไงได้ไหมได้ไหมเรียบร้อยคุณได้รับเหรียญทองแดง10เหรียญครับผมเอา30ไปแลก10งงเหมือนกันนะไปต่อครับอีก30ครับได้รับเหรียญทองแดงอีก10เหรียญโอ้โห อ่ะอีก10เหรียญครับอีก1ทีครับโอ้ โอ้โอผมได้กรอบรูปโปรไฟล์อารยธรรมที่ซ่อนเร้นแบบ90วันครับผมซึ่งกรอบรูปโปรไฟล์ตัวนี้คือเป็นกรอบรูปเหมือนให้เราเอามาใช้ในตัวของเว็บ HoYoLAB นะครับตัวของกรอบเมื่อสักครู่นะเพื่อนๆก็สามารถกลับมาที่ตัวของเว็บ HoYoLAB ที่เป็นหน้านี้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมไปที่ข้อมูลส่วนตัวแบบนี้ครับผมกดแก้ไขข้อมูลส่วนตัวครับแล้วก็จะมีหัวข้อที่เขียนว่าแก้ไขกรอบรูปโปรไฟล์แบบนี้เมื่อกี้ผมได้มาใหม่1อันนี่กดใช้ซะเลยนะครับผมก็กดบันทึกไปครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับกิจกรรมอารยธรรมที่ซ่อนเร้นในวันแรกนี้นะครับผมก็ไม่ยากใช่ไหมล่ะทุกคนแต่ก็จะต้องมาขยันหมั่นทำกันหน่อยนะมากดแชร์กดอะไรแบบนี้ในทุกๆวันนะครับผมแล้วก็ทำไปได้ยาวๆเลยนะครับผม1เดือนเต็มนะแล้วก็ในตัวของรางวัลตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถแลกได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับต่อแต่ละรางวัลเนาะก็ตรงนี้60 Primogem ก็ได้แน่ๆนะครับทุกคนส่วนตัวของเหรียญทองแดงเนี่ยเพื่อนๆสามารถจับได้วันละ5ครั้งด้วยกันนะครับผมไม่ได้อะไรเลยอะวันนี้ได้แต่กรอบมานะครับไม่มีอะไรไปแบบเป็นส่งเป็นจดหมายไปในเกมเลยซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้เพชรหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะส่งจดหมายมาเป็นตัวของรางวัลในเกมแบบนี้นะครับและนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมอารยธรรมที่ซ่อนเร้นแล้วนะครับผมกิจกรรมบนเว็บไซต์มารัวๆเลยเนาะทุกคนใครเป็นสายเก็บเพชรแล้วก็ไม่อยากให้พลาดสักกิจกรรมเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 81,911 Subscriber จากทาง YouTube ครับสำหรับคลิปนี้หากใครชอบอย่าลืมกด like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคลิปนี้ผมแล้วก็ไซโน่ก็ขอตัวไปสืบหาร่องรอยอารยธรรมโบราณต่อแล้วนะครับสวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.